สวัสดีจ้า สวัสดีวันเปิดตัวทุเรียนดนศาสตร์ สามดี นะจ๊ะ ทุเรียนดนศาสตร์ไม่แพ้จังหวัดใดในประเทศเหมือนกันนะจ๊ะ รสชาติก็อร่อยคือกันนั่นล่ะจ้า จังหวัดใดก็จังหวัดนั่นล่ะ ก็ว่าของเจ้าของแซ่บเบิดล่ะจ้าเนาะ จังหวัดขอนแก่นก็มีนะคะ ทุเรียนเดี๋ยวนี้ ทุเรียนที่ยังบ่ทันได้กินจักเที่ยอยู่ปีนี้ ขนาดของเจ้าของมีต้นเด้ แต่ว่าบ่มีหมาก คิดว่าปีหน้าสิเอาหมากให้ได้ แต่ว่าคิดว่าซื่อๆดอกว่า แต่ว่ามันสิได้ผลผลิตบ่ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะจ้ะทุกคน หลังจากที่ไปเบิ่งงานทุเรียนดนศาสตร์มื้อนี้ก็กลับมาเข้าสวนคือเก่าละจ้า แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เข้าสวนบ่ได้เด้ คันถ้าเที่ยงคันถ้าข้อยว่างข้อยสิเข้ามาโลดสวนนี่ ก็มาปลูกบักกันสีดา สีดาพันธุ์สีม่วงก็ลืมชื่อว่ามันพันธุ์อิหยังดอก ซื้อมาต้นหนึ่งมื้อวานนี่ล่ะ ซื้อมาแล้วก็เทิงถูกผัวด่าดอกจ้าทุกคน ด่าอิหยังว่าที่เพิ่นว่าข้อยซื้อมาแพงต้นละแปดสามร้อยพู้นเนาะ ทอนเงินแบงก์สามร้อยนั่นน่ะ ทอนมายี่สิบบาท สองร้อยแปดสิบแหมทุกคน ข้อยละก็ซื้อบักสีดาแพงก็งวดนี้ล่ะจ้า เอาจั่งซี้ล่ะเนาะ คิดว่าจั่งใดบ่ลองบ่รู้บักสีดาแบบนี้ข้อยก็บ่เคยกินจักเที่ยเนาะ เอามาปลูกเบิ่งปีหน้าจั่งค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าปีนี้เอามาปลูกลองเบิ่ง บัดห่ามันแซ่บข้อยก็สิปลูกไว้เต็มคูสาข้อยเลยจ้า ฐานทางใต้ข้อยก็สิปลูกบักหุ่งไปจั่งซี้แหม ฐานทางเทิงข้อยก็สิปลูกบักสีดา แล้วก็เทิงๆอีกก็สิ เทิงๆอีกก็สิปลูกแก้วมังกรหั้นนะ ไล่ๆกันมานี่ล่ะ หางบประมาณก่อนจ้าทุกคน เหลือจั่งแต่ซื้อเสาให้เป็นหลักแก้วมังกรนั่นล่ะจ้า เพราะว่าแก้วมังกรก็มีแล้ว ซื้อไว้แต่ปีกายนี่มีแต่ต้นงามๆ บัดทีนี้สิเอามาย้ายหม้องปลูกใหม่ซั้นเดะ ปีนี้ปลูกบักสีดาไปก่อน เดี๋ยวมีเวลาก็สิไปซื้อมาปลูกอีกอยู่จ้า พันธุ์เดียวนี่ล่ะ เขาเจ้าว่ามันแซ่บซั้นเดะ กิโลละสามร้อย เอาสิมีคนกล้าซื้ออยู่บ่น้อ บักสีดากิโลละสามร้อยนี่เนาะ บ่เป็นหยังดอก คันถึงว่าหม้องอื่นกิโลละสามร้อย ข้อยก็สิขายกิโลละร้อยก็ได้ดอก หลังจากที่ปลูกอั่นบักสีดาเรียบร้อยแล้วก็มาปลูกต้นยางตั่วจ้ะทุกคน ต้นยางก็ซื้อมาพร้อมกันล่ะกับต้นบักสีดา ซื้อมาถามเขาเจ้าว่าแม่ค้ามันใส่เห็ดอั่นละโงกไว้ไปนี่ เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นใส่ไว้แล้วพะนะ คันเพิ่นบ่ตั๋วข้อยว่า คือว่าล่ะเนาะ คนเราเนาะ คันบ่ตั๋วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็จักสิได้ขายออกบ่ได้ขายออก ข้อยมันก็คนมักเฮ็ดเนาะ แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะว่า ข้อยไปซื้อมาแต่แต่นำอั่นเขาเจ้ามาขายเห็ดนั่นน่ะ ข้อยก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นเชื้อเห็ดปลูกมื้อนี้ล่ะจ้า แต่ว่าแต่โดนแล้วล่ะว่ามันจักสิเป็นเชื้อบ่เป็นเชื้อดอก อีกจักสามปีก็จั่งค่อยมาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันสิได้ผลบ่ บัดทีนี้ข้อยก็มาเคลียร์พื้นที่มาปลูกอั่นต้นยางนั่นล่ะจ้า ไว้ไว้อยู่ใกล้ใกล้คอกเป็ด คอกเป็ดนี่จักหน่อยก็สิกลายเป็นคอกไก่ล่ะจ้า บัดทีนี้กำลังสิออกไอเดียซะก่อน หาเงินซื้อเสาซะก่อนนี่ ได้เงินซื้อเสากับเหล็กมาอ้อมไก่อ้อมเป็ดนี่ข้อยก็สิส่วงดอกจ้า เพราะว่าโครงการข้อยหลายอย่างโพดปีนี้ ข้อยก็คิดว่าข้อยสิปลูกอั่นแก้วมังกรซะก่อนล่ะ ซื้อเสามาปลูกจักสิบต้นทีแรกเนาะ ห่าปีรุ่นมันดีก็สิปลูกอีกเป็นยี่สิบต้นจั่งซี้นะ ก็บ่แน่ดอกว่าคันถ้ามีงบประมาณข้อยก็สิปลูกเทิงปีนี้ล่ะ มันแล้วเลยจั่งซี้นะ ปลูกอ้อมคูสานั่นล่ะจ้า คูสาข้อยมีอั่น
จ้า
สะสี่ฝั่งเนาะแต่ว่ามันปลูกผักได้สามฝั่งบัดทีนี้ข้อยก็สิปลูกสองฝั่งเท่านั้นล่ะฝั่งหนึ่งข้อยก็ไว้ถ้าปลูกผักกินน่ะนะปลูกผักขายพร้อมล่ะว่าหาได้ขายเนาะเป็นผักหอมผักคะน้าผักผักหยังก็ว่าไปเนาะค่าเลาไปทีนี้สิย้ายอั่นผักอิหยังก่อน้อไปปลูกผักปังสิย้ายผักปังออกจากหม้องเก่าไปปลูกจ้าเว้าแต่โดนโดนแล้วก้นหลุมก็ทันได้แล้วอยู่จ้ามื้อนี้ซื้อมายี่สิบต้นแต่ว่าก็มีแต่ต้นงามๆล่ะพอดีพอดีล่ะต้นซื่นๆเนาะแนวมันถูกฝนเนาะท่วมหัวเขาเจ้าก็เอามาขายเดะแต่ว่าข้อยก็ว่ามันบ่เป็นตาเป็นมันบ่เป็นตามีเห็ดน่ะนะข้อยก็เลยบ่ปีหน้าก็จั่งค่อยสิว่ากันใหม่ดอกเว้าพื้นเห็ดน่ะปีนี้ก็เอาส่ำนี้ไปซะก่อนสงสัยมันวายแล้วล่ะมั้งเห็ดระโงกนั่นก็ได้ไปหามาปลูกอีกก็สิจั่งใดอยู่มันก็สิไกลน่ะนะอยู่ดงระแนงพู้นเนาะอยู่ต้องบักไกลข้อยก็บ่มีผู้พาไปซ้ำแหมไกลปานนั้นข้อยขับรถบ่เป็นดอกจ้าคันบ่มีผู้พาไปนั่นน่ะก่นไปก่นมาก็รู้สึกว่ามันแก่นอยู่เดะหม้องนี้จักว่าเห็ดสิเกิดบ่เกิดดอกว่าสิเอาขี้งัวเอาแกบเอาหยังมาใส่นั่นล่ะบ่เอาใส่ดอกเคมีเดี๋ยวเห็ดบ่เกิดก่นแล้วก่นอีกอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ามันก่นยากแหมเพราะว่ามันเป็นขี้ดินเหนียวแหมก็สิท่าเบิ่งดอกเห็ดมันสิออกนำขี้ดินเหนียวบ่แต่ว่าคันถ้าเราบำรุงดีดีบ่ต้องเอาอั่นขี้งัวมาใส่นี่ข้อยคิดว่ามันสิบ่เกิดดอกเพราะว่ามันเป็นขี้ดินเหนียวคักแน่เรียบร้อยแล้วจ้าก้นหลุมต้นยางบัดทีนี้ก็ถึงเวลาใส่เชื้อเห็ดลงไปจ้านี่ล่ะเชื้อเห็ดข้อยเฮ็ดไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วเด้จ้าเพิ่งได้เวลามาเฮ็ดเพราะว่าหัวตั้งแต่ได้ไปซื้อต้นยางมาปลูกน่ะนะบ่มีเวลาไปจักเที่ยวันที่หกปกติแล้ววันที่หกนี่มันสิของหลายน่ะนะวันที่ยี่สิบก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ค่อยหลายข้อยก็บ่มีเวลาไปดอกว่าวันที่ยี่สิบก็ได้ตั้งแต่ไปเที่ยเดียวเดือนละเที่ยสองเที่ยนี่ก็ยังเบิดเงินหลายอยู่บัดไปมื้อวานนี่ไปวันที่หกว่าหั้นเทิงซื้อปุ๋ยเทิงซื้ออิหยังตั้งบักหลายอย่างจ้ะทุกว่าสิซื้อหวายมาปลูกย่างหาอ้อมอั่นตลาดอยู่ก็บ่มีบ่เป็นหยังดอกว่าเพราะว่ามันวายแล้วแหมข้อยไปเที่ยงเที่ยงพู้นเนาะจนว่าแม่ค้าเขาเจ้าเก็บของขึ้นรถเบิดแล้วแหมห่าลางร้านก็เขาเจ้าก็หนีเมือบ้านแล้วแหมห่าลางร้านก็ยังบ่ทันได้เบิดดอกว่าแต่ว่าเขาเจ้าก็ทยอยเก็บเอาน่ะนะปกติก็เที่ยงกับบ่ายนี่ล่ะเนาะมันเบิดเวลาเทิงฝนสิตกแหน่ล่ะว่าเขาเจ้าก็เลยฟ้าวเขาเจ้าย้านของเขาเจ้าเสียหายเนาะแนวมันถูกฝนเนาะนี่ล่ะจ้าหม้องปลูกบักอั่นเห็ดเจ้าพวกเจ้าถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิเกิดบ่เห็ดข้อยนั่นน่ะอีกประมาณสามเดือนจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าปลูกอั่นต้นยางใส่เห็ดใส่เชื้อเห็ดก็ถ้ามาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะบาดทีนี้ก่อนสิไปบ้านก็เสียหญ้าออกจากรั้วจากสวนซะก่อนอันนี้ปลูกอั่นปลูกตะไคร้ไว้บัดทีนี้อ้อมสาพู้นล่ะอ้อมห้วยบ่แม่นสาดอกหญ้าก็เกิดซั้นเดะเดี๋ยวนี้ก็เลยมาคิดพ้อโอ๊ยเสียหญ้าออกจากอั่นเสียหญ้าออกจากตะไคร้ก่อนนะว่าซั้นดอกแต่ว่าก็ดีอยู่ดอกมันเสียง่ายหญ้าซุมนี้มันเป็นกอใหญ่ใหญ่บักจกก็เข้าๆใส่แล้วซั่วออกซั่วออกคราวเดียวก็แปนจ้าเฮ็ดออกก็มีแต่ฉีดยาอะไรก็สิน่ายเนาะอั่นยาก็แพงแพงซะแล้วก็สิหม้องใดพอเสียออกได้ก็สิเสียนั่นนะนั่นล่ะจ้าเห็นบ่ข้อยไง่ออกไง่ออกไง่บ่ได้ก็
ใหญ่ๆ เอา ก็สิ ก็ คน คันบ่
บางเวอะเวอะเวอะออกเห็นบ่มีตั้งแต่เหงาใหญ่ๆหญ้าก็ได้ไร่ก็ติดห้วยก็ดีอยู่ดอกจ้าทุกคนก็เว้าพื้นข้อยก็อยากได้เถียงนานี่ล่ะ มานอนอยู่นี่คือสิเย็นดีเนาะ ก็แล้วก็ติดป้ายว่าที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าว่าจั่งซี้เนาะจ้าเนาะเวลาเรานอนเราหยังเราจั่งค่อยสิบ่ได้มาระแวงคนน่ะนะห่าลางเที่ยข้อยก็มาผู้เดียวดู๋อยู่เดะนี่หม้องนี้คันพี่สาวข้อยบ่ได้มานำข้อยก็ต้องมาคนเดียวมันจำเป็นแม่นบ่ล่ะจ้าเทิงเฝ้าปลาเทิงเฝ้าเป็ดเนาะเว้าพื้นเป็ดก็บ่เหลือหลายดอกว่าห่าลางมื้อก็ปล่อยห่าลางมื้อก็บ่ปล่อยดอกคันมันอั่นไล่ยากแล้วก็ก็คร้านเนาะ บาดทีนี้ตัดภาพมาฮอดบ้านจ้าก็มาซุปบักเขือนั่นล่ะบักเขือที่ไปเก็บมามื้อนี้ล่ะแฮ่งบ่ถ่ายไว้ให้เบิ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้าบักเขืออันนี้กินแซ่บแซ่บเด้บักเขือยาวยาวนี่หน่วยน้อยน้อยซะแล้วเวลากินกับลาบแฮ่งแซ่บคักหน่วยละคำหน่วยละคำเลยเด็ดขวนบักเขือกับเด็ดขวนบักพริกเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้ก็ใส่ก็ไปล้างบักเขือแล้วก็ล้างบักพริกก็มาใส่เว้าพื้นข้อยนั่นก็สิเผ็ดกว่านี้ข้อยจั่งค่อยสิมักเนาะซุปบักเขือแต่ว่าแฟนข้อยนั่นน่ะเพิ่นกินนำบ่ได้ดอกว่าคันเผ็ดปานนี้เพิ่นบอกว่าทุเลาทุเลาลงแหน่มันอันนั้นทอดไข่จ้ะทุกคนบัดทีนี้ทอดไข่ใส่ผักหวานมันแซ่บแซ่บข้อยกินซิมเบิ่งแล้วล่ะก็แซ่บอีหลีนั่นล่ะวะตีไข่แล้วบ่ทันได้ทอดดอกจ้าก็เลยมาอั่นตักบักเขือออกจากหม้อย้านมันเปื่อยแรงโพดแหมซามน้ำมันหมูร้อนซั้นเดะบัดทีนี้น้ำมันหมูร้อนแล้วก็เอาไข่ที่เราตีใส่อั่นผักหวานลงไปจ้าผักหวานก็ไปซื้อมาตั้งแต่เรือนงานนั่นล่ะตั้งแต่บ้านงานนั่น สามบี ทุเรียนนั่นล่ะจ้าซื้อมาก็มาคิดพ้อมีตั้งแต่ใบอ่อนอ่อนข้อยก็เลยคิดพ้อว่าเอาคือสิทอดแซ่บแท้แทนนั่นอันนั้นซั้นดอกว่าไข่มดแดงบ่มีเนาะเสียดายอยู่ไข่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาตำอั่นบักเขือซุปบักเขือตั่วบัดทีนี้ซุปบักเขืออั่นก็ซุปหลายมื้อแล้วล่ะจ้าดู๋ต่อดู๋เลยเดือนนี้ซุปสี่เที่ยแล้วก็จักสิกินเมนูหยังเนาะ
จ้า จ้า
เมนูใดที่บ่ได้ซื้อล่ะวะมื้อนี้แต่ว่าไข่นั่นก็ซื้อมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะกับผักหวานก็หัวแต่ซื้อมื้อนี้ล่ะจ้าหลังจากที่ตำอันนั้นเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ปลาแดกผงชูรสน้ำปลาแล้วก็ซั่วซั่วเข้ากันแต่ว่าใส่ข้าวคั่วนำเด้อจ้านี่หลังจากนั้นก็ตำให้มันเข้ากันใส่ผักหอมเปรย์ลงไปจ้าแล้วก็ขวดใส่ถ้วยเลยมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้าป๊าดมื้อนี้ข้อยพากย์เก้านาทีเลยจ้า